ส่งงานไททันครับ จัดล้อ เค วัน แถมครบครับ ยางสองห้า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 สิบแปดจัดทรงย้ายแหนบครับ ยีราฟแคะ นี่ครับ สวยมากครับ ที่สำคัญล้อต้องอยู่กึ่งกลางครับเพลาไม่ยันแน่นอน เดี๋ยวพาดูเพลานะครับ จัดค้ำหลบป้ายกรอบป้ายไทยทีครับ จบครับ อุปกรณ์ครบนะครับ นี่ครับ มีโช้คด้วยครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาดูทรงครับ โคตรหล่อเลยครับ สุดสุด สุดจัด เดี๋ยวพาดูเพลานะครับ ที่สำคัญล้อต้องอยู่ตรงกลาง เพลาไม่ยันแน่นอน นี่ครับ ดูเพลาครับ สุดจัดครับ อุปกรณ์ครบพร้อมโช้คหลังครับ นี่ครับ นี่โช้คหลังครับ โช้คหลังนะครับพวกแป้นตัวเตี้ยเรียบร้อยครับ สุดจัด ดูทรงครับ โคตรหล่อเลยครับ แถมครบนะครับ การันตีจบแน่นอนครับ